ภานุพงษ์จาดนอกเนี่ยหลังจากที่โดนจัดไปชุดใหญ่ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้จัดกันต่อหน้าต่อตาก็ตาม
ค่ะ
แต่คิดว่าคลิปนี้เนี่ยคงไปถึงถึงภานุพงษ์แน่นอนเพราะว่ามันเป็นคลิปที่ดังโด่งดังมากรับปลายปีเลยเนี่ยนะคะ
แน่นอน
ภานุพงษ์จาดนอกโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ค่ะเดี๋ยวบอกว่าเมื่อวานที่มีคุณป้าคนหนึ่งเรียกคุณป้าไม่ได้นะคะ ต้องเรียกคุณพี่นะคะ
เป็นพี่ค่ะ
เมื่อวานที่มีคุณป้าคนหนึ่งขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วโวยวายด่าผมตรงหน้าโรงพยาบาลระยองผมไม่มีความรู้สึกโกรธเลยแม้แต่นิดเดียว ผมรู้สึกได้ถึงความเดือดร้อนของป้าที่ได้พูดออกมา มันคือปัญหาจริงๆที่อยู่ในใจเขา คุณป้าเขาเจอปัญหาเรื่องเศรษฐกิจที่ทำให้เขากลัวว่าจะไม่ได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาล มันเป็นการสะท้อนปัญหาของรัฐบาลประยุทธ์ที่ไม่สามารถแก้ปัญหาให้กับคนรากหญ้ามีกินมีใช้ได้ทำให้คุณป้าออกมาปกป้องประยุทธ์ เพราะรอความหวังว่ารัฐบาลจะช่วยแก้ปัญหาให้กับเขา แต่เขาไม่ได้คิดต่อว่าตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีที่ผ่านมา ประยุทธ์ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ และที่สำคัญป้าบอกว่าไม่เคยเห็นหัวสสมาช่วยสักคนเดียวก็แสดงว่าสสทั้งสี่คนในระยองไม่ได้ช่วยเหลือชาวบ้านเลยนะคะ สุดท้ายการที่ผมออกไปเมื่อวานเป็นการกระตุ้นให้ประยุทธ์มองเห็นปัญหาของคนรากหญ้าว่าพวกเขาต้องได้รับวัคซีนโควิดและต้องได้รับการตรวจเชื้อการรักษาที่เขาสามารถเข้าถึงแพทย์ได้ด้วยค่าใช้จ่ายที่ถูกไม่เดือดร้อนให้สอดคล้องกับเศรษฐกิจในปัจจุบันคำถามคือภานุพงศ์ไปอยู่ไหนมาถึงไม่รู้ข่าวคราวอะไรกับเขาบ้างเลยว่าเขาก็ตรวจให้ฟรีไง
อืม ใช่ค่ะ เพราะว่าในโลกโซเชียลเองเขาก็บอกอ่ะเดี๋ยวจัดให้ทำไมไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวจะให้ข้อมูลนะเขาก็โพสต์ในโซเชียลมีเดียไป capture หน้าจอ อันนี้น่าจะเป็นของช่องเจ็ดนะคะ ก็เป็นการไปตรวจนะคะของกรมควบคุมโรค บุกค้นหาผู้ป่วยโควิดที่ชุมชนคลองเตย ลุยชุมชนแออัดวันโควิดระบาดรอบสอง อันนี้คือก่อนเนี่ยนะ ก่อนที่จะมีระบาดรอบสองเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าในพื้นที่ไหนใช่ไหมคะที่มันเป็นพื้นที่เสี่ยงเนี่ยเขาก็เอารถพระราชทานไปนะคะแล้วก็จะมีส่วนเจ้าหน้าที่ตรวจให้ฟรี
แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะคนไทยเท่านั้นนะคะแรงงานต่างด้าว
อืม อืม
ที่มาอยู่ในเมืองไทยแล้วก็มีความเสี่ยงถึงแม้ว่าจะเป็นแรงงานที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมายก็ตาม
ค่ะ
เขาก็ตรวจให้ฟรีเพราะเขาถือว่านี่คือความปลอดภัยของคนไทยทุกคนที่อยู่ในประเทศนี่คือสิ่งที่รัฐบาลให้แล้วก็กรณีของเอ่อเรื่องของการได้รับวัคซีนโควิดเนี่ยก็ต้องตามข่าวด้วยเช่นเดียวกันนะคะว่าเขาไม่ได้ให้จ่าย สี่พัน แต่ว่าเขาก็จะมีมีโครงการแล้วก็มีนโยบายที่ตอนนี้เนี่ยเรากำลังไปร่วมมือกับหลายๆประเทศและรวมถึงของนักวิจัยของคนไทยด้วยคือเป็นการพยายามที่จะหาทางออกในหลายรูปแบบอันไหนเสร็จก่อนจะได้เอาวัคซีนมาใช้ก่อน